ผมจะหาโทรศัพท์โทร หรือยังไง
ก็ผม พูดพี่จะเชื่อไหม
เอาพูดมาเป็นยังไง
ผมหลุดเข้าไปมีอีกตีหนึ่งอ่ะ
อ้าวบาบานั้นกลับบ้านก่อนว่ากัน
นั่น ก็ไม่เชื่อผม
เชื่อเราเชื่อเราไม่ได้ลบหลู่
อะไรอ่ะ
เมืองลับแลอยู่นี่ มีเมืองลับแลอยู่เขาช่วยผมไว้
เขาเจ็บขานะ
บ้านก่อนทำแผลให้เขาก่อน
ไม่
ให้หวยด้วยอ่ะ
ผมกลัวคนที่จะมาไม่เจอผมไงตอนผมนอนอยู่ใต้ต้นเนี้ย
กำลังหลับเลย
นอนตั้งแต่เป็นชั่วโมงแล้วนะ
อยู่ในรถ
เอาแล้วใครพามานอนเนี่ย
ตอนแรกผมนั่งกินเหล้าอยู่นี่แต่เหล้าผมไม่รู้หายไปไหน
อ้าว กินเหล้าอยู่เราหายอีก
เหล้าผมเอามาขวดนึงอะไม่รู้หายไปไหน
อ้าว
หายไปเลยหายไปเอง
เราหายเองอีก
เหล้าหายไปไม่ให้กิน เขาบอก
อ้าว
ไม่ให้กิน
ใครมาบอกแม่ให้กินเหล้าอ่ะ
แม่ปัตมาพี่สาว ต้นหลัง
พี่สาวต้นหลัง
คุณมากี่คนเนี่ย
ถุงมือ
มาคนเดียว
คนเดียวใช่ไหม
ผมบอกว่าสาธุ บารมีหลวงปู่ช่วยผมหน่อย
หลวงปู่อะไรอ่ะ
พ่อผมนี่แหละ เลย ออกมาได้ ก็เลยวิ่งมา กำลังจะกลับหลายคนแล้วกำลังจะกลับเลย ผมก็วิ่งมาก็ล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ย ไม่รู้ไป เตะอะไรบ้าง เขาปล่อยผมออกมาจากเมืองนะ
ข้างในเป็นเมืองอีกเมืองเลยอ่ะ
ใช่เป็นเมืองลับแล
เมืองลับแลเลยอ่ะ มาตรงนี้ทุกวันเลยอ่ะ
ผมมาทุกวัน
มาทำอะไรมานั่งกินเหล้าเหรอทำอะไรอ่ะ
ผม มากราบไหว้เป็นพี่สาวผมไง ผมวิ่งตามมูลนิธินั้น
ต้นที่สองของเขาต้นสอง
ต้นที่สองอ่ะ
อ๋อต้นที่สองในเหรอ
ข้างใน
ได้หมดประกันอะไรช่วงนี้ สักครู่ครับกำลังเข้าไปพิสูจน์หลักฐาน
โยนพวกกุมารทิ้งทำไมพี่ไม่ชอบเหรอ เขามาฝากไว้อะ
ไม่มันไม่มีจริงไง
รู้พี่ไม่มีจริงอะพี่ไปลบหลู่เขาทำไมแล้วพี่ไปโยนทิ้งทำไมอะ
ผมโยนทิ้งตั้งนานแล้ว ถ้ากุมารมาเนี่ยผมโยนทิ้งหมดอะ ถ้ามาอยู่กับแม่ตะเคียนผมโยนทิ้งหมดเลย
แต่เขาไม่ใช่แล้วเขามาฝากอะก็แล้ว
ปากกระทั่ง ถ้าผมสัมผัสไม่ได้ผมโยนทิ้งหมดอะ
อยู่เฉยไม่เป็น
เขาบอก
โยนทิ้งมาจับตั้งไว้โยนทิ้งแล้วเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าถ้าผมมารอบไหนอ่ะเขาจะโยนกุมารใครที่เอากุมารให้เขาโยนทิ้งหมดใช่เขาใครที่เอากุมารมาวางไว้อ่ะเขาบอกว่าเขาโยนทิ้งหมดเลย เขาไม่ชอบเพราะว่าอย่างเงี้ยแต่ถ้ากุมารที่คุยกันได้อ่ะอยู่ได้เขาว่าอย่างนี้
ของมันมองไม่เห็นนะคุณจะไปลบหลู่เขาดิ
โยนกุมารทิ้งนางรำก็โยน
ไหนกุมารหน่อยวะอ๋อเนี่ย
นี่กุมารนี่นางรำ
เนี่ย
กุมารทอง
กุมาร แล้วก็พวกกุมารพวกนางรำโยนทิ้งหมดเลย
บริเวณศาล
มันเละเขามา
ตามพงหญ้าหัว
นี่ต้นอะไรวะพบต้นตะเคียนอ่ะ
ต้นตะเคียนมีสองต้น
ต้นไหนต้นน่ะ
ข้างในต้นข้างนอกต้นหนึ่ง
โดนต้นนี้อะมั้ง
นั่งพักแป๊บเดียว
แล้วกุญแจรถพี่อยู่ไหนอ่ะ
กลับดิไป
อ้าว กุญแจรถเขาอยู่ไหน หาหน่อยดิกุญแจรถพี่อยู่ไหน ส่องไป กลับบ้านก่อนไม่ต้องมานั่งครับไม่ต้องนั่งแล้วพี่กลับขับถ้ากลับไหวกลับขับก็ได้กลับขับ
ไม่ผมนอนนี่ประจำไง
ไม่พี่หากุญแจก่อนพี่หากุญแจรถพี่ก่อน
พี่สาวอยู่นี่
หากุญแจช่องอื่นก็มีพี่ลองหาช่องอื่นนี่เรา
มานั่งกินเหล้าแล้วพี่สาวบอกให้ไปนั่งกินข้างในพี่สาวนั่งแต่ข้างใน
พี่สาว
ตามกระเป๋ากางเกงตามกระเป๋าเสื้อมีหรือ
ต้นตะเคียน
อ๋อ
เปล่า เพราะว่าอยู่รถมันไม่มีไง
ชื่อนางปัทมา แต่เมื่อกี้พี่เข้าไปคนเดียวแล้วพี่ต่อพี่เลยออกมาเลย
นี่ก็
หากุญแจรถไม่เจอ
พี่เดินไปถึงนู่นต้นตะเคียนไม่อยู่หรอกอยู่ข้างต้นตะเคียน
อ้าว
อ๋อ
คืนนี้เราลองขับดิกับข้าว เอาลองเอาขาตั้งขึ้น ลองขับดู ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง ได้ คือลองขับไปดูดิ
ขับดีๆนะมองถนนด้วยชนรถเขา